จำเป็นต้องดึงคนซึ่งหลายครั้งหลายหนเนี่ยถูกมองว่าเป็นผู้สร้างปัญหามาเป็นผู้แก้ปัญหา ครับแล้วสิ่งที่ทำนี้เราก็ทำโดยที่ไม่ได้ไป ยุ่งอะไรกับรัฐแจ้งให้รัฐทราบเฉยๆกฎระเบียบอะไรที่มีอยู่นะครับ เอาละ เราจะแก้ระบบที่ผมพูดให้ขณะอยู่ขณะนี้นะครับ เราต้องการจะสร้างระบบการศึกษาที่ดีขึ้นเพราะระบบการศึกษาในปัจจุบันในอดีตเนี่ยจึงไม่สามารถกระตุ้นให้เกิดนวัตกรรม หรือความคิดนอกกรอบได้เลยคิดทุกอย่างอยู่ในกรอบถ้าคิดถ้าคิดสักอย่างก็คิดอยู่ในกรอบ บางทีก็ไม่ต้องคิด ครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีอย่างนี้ เราจำเป็นจะต้องทำให้มีการเกิดนวัตกรรมและคิดนอกกรอบมิฉะนั้นสู้เขาไม่ได้ ยกเว้นจะเก่งเรื่องไขควงของที่ส่งออกไปนอกประเทศซึ่ง import เข้ามาจากต่างประเทศอยู่แล้วแล้วมามาขายน็อตในประเทศไทย เราต้องทำในเรื่องนี้ สิ่งที่เห็นขึ้นมา เราสร้าง ผู้ตามของเมื่อวาน แทนที่จะสร้างผู้นำของพรุ่งนี้ สิ่งนี้ต้องทำผู้นำของทุกทาง ของพรุ่งนี้ ครับนี่เป็นจุดหนึ่งที่เห็นชัด ต้องการจะให้หลุดพ้นผม ต้องการจะให้หลุดพ้นจากระบบนี้ ก็จึงไป หาความร่วมมือจากภาคเอกชน และบุคคลต่างๆบอกมาช่วยกันสร้างระบบใหม่ไหมเป็นทางเลือกการศึกษาแบบทางเลือกใหม่ สำหรับผู้ด้อยโอกาสในชนบทผู้ที่อยู่ห่างไกล ประมาณห้าชั่วโมงจากกรุงเทพ รถวิ่งเร็ว มาทำ แล้วพอทำแล้วก็อะไรมีกฎระเบียบราชการก็ใช้ไปแล้วทำไป แล้วราชการหวังว่าเขาคงจะมาดู และหวังว่าคงถ้าประสบความสำเร็จก็จึงจะพอใจ ครับเราไปขอความร่วมมือจากเอกชนมาทำอันนี้ โรงเรียนนี้ผมเรียกเองว่าโรงเรียนไม้ไผ่แต่ชื่อไปจดทะเบียนชาวบ้านก็ขอร้องให้ใช้ชื่อสีเขียวนี่นะครับ เราต้องการจะทำการศึกษาให้ดีขึ้นเดี๋ยวท่านจะเห็นเองว่าทำไมถึงเรียกว่าโรงเรียนไม้ไผ่ครับ สิ่งที่เราต้องการจะทำเนี่ยต้องการช่วยพัฒนาเด็กในชนบทชนบทเนี่ยให้มีทักษะที่จำเป็นและเหมาะสมเพียงพอ เป็นผู้ใหญ่ที่ดี ซื่อสัตย์มีความคิดสร้างสรรค์ พร้อมจะช่วยเหลือคนอื่นอย่างจริงใจไม่มีคำว่าเก่งเลย เพราะบางทีเก่งแล้วมันโกงด้วย ท่านก็อาจจะทราบหรือไม่ทราบผมไม่แน่ใจนะครับ คนซึ่งเรียนเก่งที่สุดในประเทศไทยเนี่ยมักจะได้ทุนอะไรครับ ทุนอนันทมหิดล ใช่ไหมครับ ท่านทราบไหมว่าครึ่งหนึ่งไม่กลับประเทศไทยครับ เก่งที่สุดในประเทศไทยแต่อกุศลที่สุดในประเทศไทยด้วย เห็นไหมครึ่งหนึ่งที่ผมพูดอย่างนี้ได้ว่าภรรยาผมเป็นเลขาธิการ อันนี้ไม่ได้ไปขโมยตัวเลขมาจากไหน นี่คือข้อเท็จจริง ที่ต้องทำให้เราเกิดความรู้สึกแล้ว นี่หรือความเก่ง สังคมไทยไม่ได้ใช้เลย ครึ่งหนึ่งไม่ได้ใช้ ครึ่งหนึ่งไม่กลับประเทศไทย ไอ้ที่กลับมาทำอะไรบ้างนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆ เพราะนั้นอย่าไปคิดเลยว่า คนไทยต้องการคนเก่งต้องการคนดี ต้องการคนที่ขยันที่ซื่อสัตย์ที่ค้นหาคำตอบ แล้วในที่สุดจะเป็นคนเก่งเองไม่ต้องห่วง ครับนี่เป็นจุดที่สำคัญ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราอยากจะสร้างคืออย่างนี้ ไม่ต้องไปเน้นว่าต้องการจะสร้างคนเก่งให้เป็นอย่างนั้น คนดีในที่สุดเป็นคนเก่งได้ แต่คนดีคนเก่งบางคนเป็นแต่คนโกง และไม่มีวันที่จะดีได้ นะครับ ที่โรงเรียนมัธยม ท่านมองไปเนี่ย รถยนต์ก็เกือบจะไม่เคยเห็นกี่คันนัก อยู่กลางดงนะครับ ดงมะม่วง หลังคาสีสวยๆเหมือนวัด แต่เป็นโรงเรียน ล้อมรอบด้วยน้ำ ท่านจะเห็นว่ามีเสาธงสองเสา ธงชาติกับธงโรงเรียน เสาธงโรงเรียนสูงกว่าเสาธงชาติ หลายท่านหลายถามหลายคนถามผมทำไม ผมบอกว่าเพราะโรงเรียนนี้เป็นประโยชน์กับเด็กมากกว่าชาติของเขา ชาติเขานั่งอยู่เฉยๆนะ แต่โรงเรียนนี่ช่วยเด็ก นะแล้วก็วงกลมก็คือส้วมถังส้วม เราก็ทาสีซะ แล้วก็เป็นที่ปลูกผัก แล้วทุกเช้าที่เคารพธงชาติ ก็ยืนรอบผักแล้วดูผักไปด้วย ว่าเอออันนี้ต้องรดน้ำอีกหน่อยนะ อันนี้เก็บเกี่ยวได้แล้ว อย่างน้อยเพลงชาติเป็นประโยชน์มากตอนเช้า นะส่วนใหญ่นี่ฟังไปไม่ได้สนใจฟังด้วยซ้ำไป แล้วท่านทราบไหมครับ มีประเทศกี่ประเทศเนี่ย ที่มีเพลงชาติเล่นให้ตอนเช้า หรือตอนเย็นมีไหมครับ No แปลกไหมนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ ไปคิดดู นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆ วันนี้ก็มุมมองจากข้างบนนะครับ ก็ห่างจากกรุงเทพประมาณ ห้าชั่วโมง เราคงจะถามทำไมไปทำที่บุรีรัมย์ นะไปชอบอะไรหรือ นะหรือไปชิดกับอะไรหรือ นะฮะไม่ใช่ครับ ผมทำงานด้านวางแผนครอบครัวเมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้ว โดยไปอยู่ใน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ อำเภอของ ยี่สิบห้า จังหวัด ซึ่งบุรีรัมย์ตอนนั้นมีลูกดกและยากจน อำเภอบางอำเภอที่อยู่ที่อื่นด้วยนะครับ เราก็เลยไปเริ่มทำงานมานานแล้ว รู้จักชาวบ้านดีเขายากจน ก็ถึงเวลาที่จะมีการพัฒนาก็ช่วยกันก็เอาในพื้นที่เหล่านั้นด้วย เอาที่ว่ายากลำบากที่สุด ทางผมก็จะจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยมีอยู่ สิบแปด แห่งที่ทำเรื่องนี้นะครับ สิบแปด ศูนย์ที่ช่วยดูแลกันไป ครับนี่ก็มองไปวงกลมใหญ่ข้างหน้าเนี่ยนะมันเป็นโดมครับเรียกว่า geodesic dome ที่ทำด้วยไม้ไผ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกทำจากไม้ไผ่นะครับ นี่คือประตูโรงเรียนที่เรียกว่า Buffalo Gate ประตูควาย ไม่ใช่สะพานควายนะ ประตูทำไมถึงใช้สัญลักษณ์ท่านเห็นเขาไหมครับ เพราะเขาบอกว่าควายเนี่ยโง่ แต่ที่จริงควายนี่น่ารักด้วย เพราะช่วยเลี้ยงเด็กมาไม่รู้กี่คนแล้วนะครับ มีหลังให้ขี่ เด็กนั่งเล่นเดินเล่นมาบนหลังควาย เพราะฉะนั้นทุกเช้าเนี่ยเราจะให้เด็กนักเรียนเนี่ยเดินผ่านโรงเรียนนี้ แล้วก็ไปข้ามสะพานที่เป็นสะพานมังกร มังกรคือสัญลักษณ์ของความฉลาด เพราะฉะนั้นทุกเช้าต้องไปจากจากอวิชชาไปหาวิชา แล้วตอนเย็นกลับบ้านก็มาจากวิชากลับมาสู่อวิชชาใหม่ รุ่งเช้าก็กลับไป เป็นการเตือนว่าในชีวิตนี้โปรดอย่าหยุดการเรียนจะต้องเรียนต่อไป เหมือนกับท่านที่ท่านมาในที่นี้ท่านก็มาเรียนนะครับ เราหยุดไม่ได้ครับ ต้องทำต่อไปนะท่านจะเห็นไหมครับสะพาน แล้วเราก็เอาสีมาทาเสาปูน เห็นไหมสวยดีไหมครับเสาปูนเราก็รู้เป็นรั้วก็น่าเกลียด แต่พอทาสีหน่อยก็เปลี่ยนไปโดยไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมาย ในภายในก็มีไม้ไผ่ยักษ์ เพราะไผ่นี่กินก็ได้ มาใช้เป็นตั้งแต่ไม้จิ้มฟัน ทำเฟอร์นิเจอร์สร้างบ้านอะไรก็ได้ แต่นี่เราเอามาสร้างโรงเรียนนะครับ พื้นเป็นซีเมนต์ แต่อาคารทั้งหมดเป็นไม้ไผ่ แล้วเรามีน้ำยาพิเศษ อยู่ได้ประมาณ แปดสิบ ปีครับ มอดไม่กิน ถ้าใครอยากรู้ทำยังไงจะบอกวิธีให้นะครับ ไม่ใช่ตากน้ำครับ มันมีน้ำยาพิเศษ ชื่อบอรอนหรือบอแร็กซ์ ดีที่สุดที่ทำจากอเมริกา มันมีจากประเทศอื่นด้วย โรงเรียนนี้เราจะปิดเทอมตอนดำนาและเก็บเกี่ยว ก็ในเมื่อประเพณีวัฒนธรรมของหลายจุดของบ้านเราอยู่กับข้าว แต่ระบบการศึกษาเราไม่เกี่ยวกับข้าวช่างมัน เราบอกไม่ได้ เด็กจะต้องสนใจรับรู้รับทราบและไปร่วมในการปลูกข้าวและในการเก็บเกี่ยว มิฉะนั้นก็ไม่มีใครอยากเป็นชาวนา ที่เห็นที่เห็นกันอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ และโรงเรียนเราเนี่ยเปิดวันพฤหัส ไปจนถึงวันจันทร์ปิดอังคารพุธ ทำไมเปิดเสาร์อาทิตย์จันทร์ เพราะมีคนเก่งๆเหมือนท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้แหละ มีงานทำอยู่แล้วอยู่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นโน่นเป็นนี่มาช่วยสอนได้ครับวันเสาร์วันอาทิตย์ท่านหยุดมาช่วยสอนได้ เราก็หาคนเก่งๆมาช่วยได้ก็เพียง ประยุกต์เวลาเข้าไปหน่อยเท่านั้นเองนะนี่ก็เป็นง่ายๆปิดเทอมก็เช่นเดียวกัน มันต้องปิดเทอมเพื่อสนับสนุนวัฒนธรรมประเพณีของเราสิ ไม่ใช่ว่าไปทำแบบฝรั่ง นะเราจะเอาเอาอย่างฝรั่งชักมากเกินไปแล้ว จะเห็นว่าในห้องเรียนบางห้องเนี่ยไม่มีหลังให้พิงพนักเหมือนท่าน ง่วงตกเลย แล้วก็ท่านก็เห็นว่าเป็นห้องไม้ไผ่นะครับลมโกรกได้อย่างสบาย แล้วก็เราเน้นใช้อินเทอร์เน็ตแทนหนังสือหนังสือในห้องสมุดมีให้แต่หนังสือแบบเรียนที่ท่านกับผมเคยเรียนมาเนี่ยไม่มีเพราะมันมันแคบนิดเดียว นะครับอินเทอร์เน็ตนี่มันไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นเราก็สอนให้เด็กเข้าไปค้นคว้า แล้วเดี๋ยวผมจะมีวิดีโอให้ท่านดูว่าวิธีการเนี่ยเด็กเป็นผู้เลือกว่าอยากจะเรียนอะไร ปีที่แล้วมีอยากเรียนเรื่องซ่อง ครับทำไมห้ามเด็กเรียนเรื่องซ่องไม่ต้อง แล้วก็เราก็บอกว่าโอเคคุณไปหาความรู้เรื่องซ่องได้ที่ไหน นะเขาบอกไปถามตำรวจตำรวจรู้ยะ เนี่ยนี่เด็กพูดเองนะครับแล้วก็ไปค้นคว้าใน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 เอ่อเอ่ออินเทอร์เน็ตโอ้ประวัติของซ่องมีมาตั้งแต่สมัยก่อนพระพุทธกาลอีกนะมาเรื่อยๆเลยตลอดโอ้ซ่องมีนานทำไมถึงต้องมีซ่องอะไรต่างๆนานาเด็กเลยรู้เกิดความสนใจ แล้วอยากเป็นไหมอยากให้พี่สาวตนเองน้องสาวตนเองแม่ตนเองเข้าไปขายบริการในซ่องไหมไม่อยากถ้าคน
ห้าห้า
อ๋อครับครับ
แล้วก็โสเภณีเด็กสิบสามสิบสี่ มีเป็นแสน
ครับ
ตั้งแต่อาจารย์ได้ เป็น เรื่องศึกษาเรื่องนี้มาแล้วไม่มีการลดมีแต่เพิ่มใช่ไหมฮะผมถามเรื่องเรื่องนี้ว่ามันจะแก้เปลี่ยนสังคมกันยังไงครับ
อันนี้ก็ต้องใช้เวลากันหน่อยนะฮะเป็นเป็นข้อเสนอที่ดีที่สมควรแล้วก็ขอเรียนหน่อยว่าทำโดยคนเดียวหรือกลุ่มน้อยทั้งห้องนี้ก็ไม่ผ่าน ดีใจถ้าเกิดท่านดูทีวีว่า ซี เอ็น เอ็น ออกมาแล้วประกาศ ซี เอ็น เอ็น ทั้งสถานีตลอดปีจะสู้เรื่องการค้ามนุษย์ สาธุนะครับนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆถ้าจะสู้มันต้องเป็นอย่างนี้สิเมื่อไหร่ช่องอะไรก็แล้วแต่ของเราเนี่ยจะออกมาบอกเราจะช่วยบอกพอทีพอแล้วต้องหยุดแล้วเราจะเข้ามามีส่วนร่วมจี้ชี้ นะเราไม่มีไปจับไม่มีหน้าที่ไปจับแต่เราจะจี้ชี้อะไรนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับเดี๋ยวต้องทำส่วนจะเป็นการตายกันในตอน เอ่อเอ่อสงกรานต์ปีใหม่มันก็ต้องมาดูต้นเหตุคืออะไรจะทำกันยังไงนะครับแต่ว่ามันต้องมีหลายๆคนผมผมชอบมากที่ ซี เอ็น เอ็น เขาทำนะอีกอันหนึ่งนะไม่มีใครไปขอให้เขาทำแล้วเขาเป็นสื่อเฉยๆแต่บอกอยู่สื่อเฉยๆไม่ได้แล้วสื่อวันนี้มันต้องมันมีอะไรด้วยเป็นกลางอย่างเดียวไม่ได้เป็นกลางบ้านเมืองฉิบหายหมด นะบอกเขาจะออกมาสู้เรื่องนี้นะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมครับแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกที่ที่ออกมามีบทบทบาทในในลักษณะนี้ Google ครับ พนักงานเสนอไม่ใช่นายใหญ่สั่ง พนักงานเสนอขอใช้เวลา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกวัน ซึ่งจะแบ่งเป็นสัปดาห์ก็ได้มาทำงานช่วยเหลือครอบครัวในญี่ปุ่นที่ตามหาญาติพี่น้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พนักงานเสนอเอง ถึงนายใหญ่นายใหญ่บอกเอาเลย อันนี้ไม่ได้มาจากนายใหญ่ไม่ได้มาจากกฎหมายไม่ได้มาจากอะไรมาจากเพราะเขาเกิดความรู้สึกเขาคือเจ้าโลก เขาคือเจ้าของแผ่นดิน ต้องช่วยกันเนี่ยครับผมอยากให้คนไทยเนี่ยมีอย่างนี้แล้วสู้กันนั่งคุยกันอยู่ข้างนอกเนี่ยเรื่องญี่ปุ่นทุกคนก็เข้าใจดีนะครับเขามีวินัยน่าชื่นชมทำไมเราไม่จดประเด็นต่างๆทำเป็นหนังสือ แล้วก็เนี่ยนะครับจะเป็นข่าวสดจะเป็นมติชนจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แจก ขายก็ได้ผมว่าคนซื้อแล้วเอาเงินส่งไปให้ที่ญี่ปุ่น ว่านี่คือค่านิยม ใส่กลิ่นไทยเข้าไปหน่อย นะให้เป็นค่านิยมของไทย ใครบอกค่านิยมต้องเป็นไทยล้วนค่านิยมสมัยนี้มาจากไหนก็ได้ที่มัน